อ่า เบาๆวันนี้นะคะคุณต้าห์อู๋ก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะ คุณต้าห์อู๋พิทยา
สวัสดีครับ
งานในครั้งนี้คึกคักเป็นพิเศษ นอกจากเรานะคะจะดวงดีไปพร้อมๆกันแล้ว คุณต้าห์อู๋ก็เรียกได้ว่าจะมีทริคในการมูให้เราโชคดีไปด้วยกันอีกด้วยนะคะ เราจะให้คุณต้าห์อู๋ทำงานแบบมีความสุขที่สุด ทำงานแบบสบายใจ เพราะว่าพวกเราคือคนที่ให้กำลังใจคุณต้าห์อู๋นั่นเอง นะเธอเป็นไงนะเธอเป็นโกซูไหม
สวัสดีครับทุกคนตรุษจีนม้าไฟปีนี้กำลังสั่น โอเคโอเค หนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคนตรุษจีนม้าไฟปีนี้ต้าห์อู๋จะมาป้ายยานะครับผมจุดเช็คอินสายมูสุดปังนะครับที่จะบอกเลยว่าไหว้แล้วเนี่ยคือ
ค่ะ
ทุกคนเลยซึ่งวันนี้
วันนี้เราใช้ไฟ
โลตัสเขาจัดแคมเปญใหญ่
ลองดู
ที่ชื่อว่าตรุษจีนม้าไฟเฮงไว
ตั้งตารอคอยมาก
ตรุษจีนม้าไฟเฮงไว เบิ้ลเบิ้ล กับแคมเปญที่มีชื่อว่าตรุษจีนม้าไฟเฮงไวโลตัสแค่ชื่อก็ปังแล้ว Let's go สวัสดีครับ ครับ
ว่าไงสุดหล่อ
อุ้ย ครับ โอเคครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
我识别不到蔡湖的脸，识别到后面神像上面。
你
真的，我的相机。
ไม่เป็นไร
还不如那边几个一直跟着走的人。
ไม่เป็นไรค่ะที่ทำงานเลย
ฝั่งของฉัน
ความสามารถเป็นสูง อุ้ยน้องกำลังขอพร
好冷啊！
อ๋อแปลว่ามันต้องหมุน หนึ่งสอง ที่หลงไป หลงไปหนึ่งสองสาม
嗯，好像是亚洲的。
อะไรอ่ะ หนูค้างไว้ก่อนลูกรักค้างไว้ก่อนลูก
รอนานไหม
ไม่นานครับ
จริงปะ
จริง นี่แหละ
ทุกคนเขียนคนละสักสักห้าใบนะครับ ไม่พอเหรอ
เป็นอะไร เป็นอะไร ชื่ออะไร
เราต้อง อันนี้เราเราเขียนเป็นภาษาไทยพระจีนอ่านออกใช่ไหมครับ อ่านออก เขามี translator ข้างบน มันคือ ระหว่างเขียนมันคือคำที่มันอธิบายลงไปในใจ ตัวหนังสือเป็นแค่สื่อกลาง
嗯。
ขอบคุณพี่อานะทุกคน
หนูค้างไว้ก่อนลูกค้างไว้ก่อนลูก
เอาไหม ขอเขาเลยนะขอ
ขอแล้วเขาไม่ให้อ่ะ
จริงเหรอ
จริงเขาไม่ให้
ต้องไปดูแล เห็นยังน่ากินไหม เห็นยัง
อ้าย
นี่ก็เป็นผมทำเองเลยนะครับ
อ๋อ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย อะไรอ่ะ อ๋อ งานเกษตร
เดี๋ยวผมมีอะไร story ให้
เดี๋ยวไป พ่อค้าโปรโมทพ่อค้าโปรโมท
เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ
โอ้ย
พรุ่งนี้ไปตามหาผมให้เจอแล้วกัน ผมไม่ได้ไปคนเดียวด้วย
เกษตรแตก
ไม่บอกด้วย บอกไปตามหาให้เจอครับ เที่ยวชื่อ 你知道吗？我什么时候去？找一找，เจอกันพรุ่งนี้ แต่ว่าเดี๋ยวลงแมปให้ครับ
แมทมอเกษตร
มีเก้าร้าน แต่ว่าเสร็จไม่ทันขายทันแค่สามร้าน ไม่แต่ว่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะประกาศไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไง ฝากด้วยนะครับทำมาหากิน ไม่แพงเก้าสิบเก้าบาทแพงปะ แต่กินอิ่มเลยนะ
มีส่วนลดปะส่วนลด เป็นแฟนคลับมีส่วนลดปะ
เดี๋ยวนะ我不说，我不告诉你，随便随便
สกายสกายหมุนหมุนออกให้หน่อย
อะไรนะครับ
หมุนเลนออกให้หน่อยให้มันซูมให้มันซูม
กินครบสามร้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เป็น
แฟนอยู่แล้วดี
ใช่แต่
พี่อูพี่อูวันนี้ไม่ไปหรอวันนี้วันแรกไม่ใช่หรอ อุ้ยตายหาไกลเกิน
วันนี้ แต่ว่าอาจจะไปครับอาจจะไปไปในสภาพที่อาจจะเหนื่อยหน่อย ใช่แต่ว่าไปก็ ฮะ 多少钱？九九。对。
อะไรนะเก้าสิบเก้าบาทอะ
OK，我在等你。
เคฟเก้าสิบเก้าหรอ
โกโก้七十九จำไม่ได้โกโก้เจ็ดสิบเก้าเค้กเก้าสิบเก้า
อะไรเก้าสิบเก้า อ๋อ โกโก้ที่มีไอติมไม่ใช่มีไอติม
ไม่ไม่ไม่อร่อยใช่ไหม
เอ้ย แล้วไอติมไอติมเท่าไหร่
ไอติมเท่าไหร่
ไอติมเท่าไหร่
อันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้มีฉาชีพปะ
รอเล่นรอเล่นอุ้ยอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ไปเกษตรแฟร์ไหมครับ ไปเกษตรแฟร์นะ ร้านผมอยู่บูธแรกเลย มีเก้าร้าน ชื่อต่อท้ายด้วยคำว่าในตำนาน แต่ถ้าไม่ไม่ตรงปกนี่อาจจะเป็นร้านปลอม อุ๊ยมันมีคนปลอมเยอะนะ
ทำเองเปล่า
ทำเองครับทำเองแต่เป็นธุรกิจของผมเอง ที่อาจจะไม่เคยได้บอกใคร
อ่า
Yes
ขอมามีหน่อย
ไม่พอทำไมทำไมพอทุกคนมาแซวแล้วมันเขิน
เอามามีมามีลูกมามีมามีเร็ว
ผม ถ่ายภาพนิ่งเหรอฮะถ่ายได้สิครับ
เออ
กล้องไหนครับภาพนิ่ง
ได้ไปหลายรูปแล้ว
อ๋อกล้อง
เหมือน standee เลยอ่ะ โอ้ยขอโทษขอโทษมันดังไปหน่อย ขอโทษนะคะขอโทษ เหมือน standee
มีใครโสดไหมครับ
ค่ะ
เชิญครับ เราแค่ไหว้ก็พอครับ เสริมสร้างความมั่นคงครับ ให้กับความรักที่เรามีอยู่แล้ว
ทุกคนบอกว่าพี่
ไม่แล้วผมแบบว่าอยู่ใน TikTok ผมก็ขายหล่อ มาให้ผมขายน่ารักได้ไง
เอา
ตลกก็ไม่ขายแล้วด้วยปีนี้
แต่แกขายไปเยอะมากแล้วนะตลกอะ
ตลกหมดเลยในนี้ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่
ในบอกว่าไม่ขายตลกวะ
อย่าลืมมาไหว้กันนะครับ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาเขาจะเอาไป
ไหว้ไปแล้วไหว้ไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
แน่นอน
ไม่ติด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  ครับฝากด้วยนะครับโลตัสสามสาขานะครับ ฝากโลตัสด้วยเอาโกโก้มา แล้วมากันยังไงอ่ะ
แก๊ปค่ะ
ทำไมไม่ขี่ม้ามาครับ เอาไปตัดต่อเดี๋ยวพอขี่ม้านี้ปุ๊บแล้วขี่ม้าตัวจริง
เออได้ เออ เท่เลยล่ะ เท่เลยล่ะ เออ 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 ขายหล่อขายหล่อ ขายหล่อ หล่อมากถ้าจะให้ขายหล่อ
ม้า ตายแล้ว ผมอยากเลี้ยงม้า
จ้าเลี้ยงเลย
ผมอยากเลี้ยงนกกระจอกเทศ อยากเลี้ยงนกกระจอกเทศ ไม่เอามันกัด เห็นข่าวมันกัดคนเยอะ แต่ว่านกกระจอกเทศมันขวิดใช่ไหม
มันจะพังมันขวิดยังไงนะ
ผมก็เอาหัวขวิดได้นะ พรุ่งนี้เจอกัน ยังไม่เสร็จเลยต้องไปเตรียมของขวัญวันที่หนึ่งก่อน แล้ววันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเจอกันไหม ผมไม่ว่างนะ
สาบานเลยต่อหน้าพระเนี่ย
ติดงานจริงๆ
สาบานต่อหน้าพระเลยเนี่ย ต่อหน้าวัดเลยนะ ต่อหน้าพระเลยพูด
ร้านสวยมากอ่ะ
เออ
เห็นร้านหรือยังมีใครเห็นร้านแล้วบ้าง
ยังก็มาหาหนูนี่ไง
อวดหน่อยอวดหน่อย มีแล้วใช่ปะ
ใช่
เออเมนูจริงอาจจะไม่ตรงปกเท่าไหร่นะฮะ
เอา เออ
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ ผมนั่งนั่งนั่งทำอยู่เดี๋ยวจะ ไปลงแมปให้นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
这样还帅吗？
ยังรออยู่ยังรออยู่
十个，再等一会儿，谢谢。ขอให้ทุกคนรวยๆครับ 祝你们发大哦，祝你们发大财。
发财。
ยังตึงอยู่เลยอ่ะ ใส่เหล็กด้วยตอนนี้ มีเหล็กทิ่มนิ้ว ได้ครับ ไปแล้วนะ กลับดีๆนะทุกคน บ๊ายบาย ทางนี้ ไปก่อนนะ อายเขาไหมเนี่ย
ไม่อาย
เห็นแล้วกล้องเราเด่นสุดเลย กล้องเราเด่นสุดเลยในมุมนั้น ลืมตา บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ดีไงเดี๋ยวออกไป
วันนี้ไม่มีไดโน่ยูหรอ เออไดโน่ยูไม่มี ไม่มีราคา